ก็ที่นี่นะครับ คือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ตรงนี้ยามเย็นๆ ก็จะเป็นด้านที่มันจะมีขึ้นอยู่สองด้าน ด้านนู้นน่ะจะมีการเก็บค่าตั๋วเข้า แต่ถ้ามาด้านเนี้ยจะมาจอดรถฟรีแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยทางด้านเนี้ยนะ คนก็จะมาออกกำลังกายมาวิ่ง จอดรถแล้วมาวิ่งนะครับ แล้วก็แต่ไม่แน่ใจถ้าเกิดคนแถวนี้จะมาออกกำลังกายอาจจะฟรีมั้ง อาจจะฟรี แล้วก็ทิวเขานี่ตรงนี้ตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เห็นไหมธรรมชาติสวยสดงดงาม ผมหลงเสน่ห์เพราะว่าชอบภูเขาต้นไม้และนี่อีกฟากหนึ่ง ตรงนั้นที่เห็นข้างหน้านู้นเป็นพลับพลาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ พระองค์ท่านกับสมเด็จพระราชินีนะ เคยมาตรงนี้แล้วก็หลายพระองค์ก็เคยมา แล้วก็มาประทับมาเนื่องในพระราชดำริมาในงานมาอะไรต่ออะไร ก็แต่เดิมแถวนี้บางครั้งก็น้ำแห้งแล้งนะครับ คนแถวนี้ก็บอกว่าพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือเป็นผู้ที่ทำให้มีความร่มรื่น มีน้ำไว้ใช้ แล้วก็ที่ดีคือมีประปาหมู่บ้าน ใกล้ๆคลองชลก็คือจะใช้น้ำฟรีนะ ใช้น้ำฟรีนี่
เดินไปกิโลแล้วก็เดินกลับ
ฮะ สวัสดีคุณกัลยาครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างสวยไหมอันนั้นพลับพลาที่รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินีเคยมา
ที่อยู่แยกไฟแดงรับไม่ทัน
อ๋อนี่วิวนี่ห่างจากบ้านผมประมาณ5 โล 5 กิโลเมตร
สวยค่ะ สวยค่ะ
นี่ตรงนี้คือปกติจะมีคนมาออกกำลังกายกันบ่อย แต่วันนี้น้อยมาก เพราะว่าฝนอาจจะเหมือนจะตกนี่
ก็สวยมากเลยค่ะ
ใครสนใจอยากมาอยู่แถวนี้ทักหลังไมค์นะครับ เดี๋ยวผมไปหาที่ให้ <laughs> ติดต่อได้เลย
รอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
<laughs> เออเดี๋ยว
โอ้สวยมากเลยค่ะ
อ่ะก็ตอนนี้ประมาณ6:47 นาทีเกือบ1 ทุ่มนะครับผมเล่าเรื่องผีภาคพิเศษพามาเที่ยวนะ
ก็สวยมากเลยค่ะ
ว่าจะปิดเอฟเฟกต์แต่ปิดไม่ได้ อันนี้ก็ด้านหลังผมชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากๆเนี่ย เห็นไหมสวยงามมากไหม
ก็ดีแล้วธรรมชาติ ไม่ได้น่าเกลียดเลยไม่ต้องเอฟเฟกต์หรอกหน้า
ไม่อันนี้มันติดเอฟเฟกต์มาแล้ว มัน อันนี้นี่ด้านหลังนี้ก็ เป็นเขื่อนมี เรือนแพมีแพในเขื่อน มีเรือหางยาวนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติจะมานั่งกัน จากตรงนู้นนะเนี่ย ตรงเนี้ย ที่ผมชี้ไปเนี่ย
ดี
แล้วก็นั่งเรือหางยาวเข้าไป
เลย
ข้างใน นะครับใครว่างๆมาเที่ยวได้อำเภอแม่แตงตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เนี่ย
เขาเรียกเขื่อนอะไรคุณโชค
เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนหรืออุทยานแห่งชาติศรีล้านนาครับฮะ
ดูอะไรลอยอ่ะซูมกล้องไกลๆได้ไหม
ไม่ได้อันนี้ซูมไม่ได้
เดี๋ยวหนูลองซูมแป๊บนึงนะ
ตรงนั้นน่ะนะ
เห็นไหมที่ลอยอ่ะ
ไอเนี้ยนะ ไกลๆหรือตรงนู้น
นี่แล้วหนูดูกล้องหนู
น้องแหยมกำลังบอกว่าพี่โชค มีอะไรไม่รู้ลอยอยู่กลางน้ำ
หน้าลอยยาวๆอ่ะ
นู่นนะ อาจจะเป็นลูกหลานพญานาคก็ได้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมพามาเที่ยวเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับผม ก็อยู่ใกล้บ้านผม5 กิโล นะครับตรงนี้คืออุทยานแห่งชาติศรีล้านนา ในจังหวัดเชียงใหม่นะตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ในหลวง พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระองค์ท่านเห็นว่าแถวนี้เมื่อก่อนเนี่ยแห้งแล้งก็เลยมีพระราชดำริให้ทำเขื่อนนะ นี่ก็ นี่ สวยงามไหม เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องให้ดูอีกทีนึงจะได้ดูธรรมชาติกันชัดๆนะ ตรงนู้นคือพับพาที่รัชกาลที่9สมเด็จพระราชินีและอีกหลายพระองค์มาท่านก็จะมา รับประทานอาหารชมวิว และตั้งแต่ตอนที่รัชกาลที่9มาแรกๆเลยก็คือมาดูไงว่าจะทำอะไรยังไงมาสั่งงานนะครับผม ขอบคุณของขวัญจากคุณกัลยานะครับผม ดื่มดับธรรมชาติแบบ จุใจ ตรงนี้จะเป็นถนนที่คนวิ่งออกกำลังกายกันครับ ก็จะมาช่วงเช้าและช่วงเย็นมีชาวต่างชาติด้วยนะ แต่วันนี้น้อยเพราะว่าเหมือนฤดูฝนน่ะนะ ถามคุณลุงที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เหมือนฝนจะตกคนเลยไม่ค่อยมากัน นี่
เอาพี่โชคเห็นเตรียมรองเท้าผ้าใบมาวิ่งดิ
เปล่าจะมาใส่เนี่ยแหละ ก็พรุ่งนี้น้องแย้มน้องแย้ม พรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน
ไปถวายพระค่ะ
ยินอย่างนี้จะได้วิวสวยๆ ไปไหนกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปถวายพระ9องค์ แล้วก็ผ้าไตร3ผืน
ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญนะครับ ก็มีเจ้าภาพเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ สวัสดีคุณเจี๊ยบครับผม คุณเจี๊ยบขึ้นมาคุยไหม
เจี๊ยบไหน
คุณเจี๊ยบขึ้นมาคุยได้ นี่บ้านผมอยู่ใกล้ตรงเนี้ย5 กิโล ใครอยากจะมาซื้อที่แถวนี้ ทักหลังไหม <laughs> รีบซื้อนะ เอ้ย พูดคำนี้ได้ป่ะ รีบนะ เดี๋ยวมันแพงนะ อีก7 ปีหลวงปู่ศิลาบอกในกรุงเทพน้ำจะท่วมแล้ว
อ๋อ ไม่เห็นจ่าตูน เพราะว่าทักไปไม่ตอบค่ะ
นะ อีก7 ปีน้ำจะท่วมแล้ว รีบมาอยู่ที่สูงสูง ทำไมบางคนชอบเชียร์ให้ไปอยู่โคราช ผมว่ามาอยู่เชียงใหม่ดีกว่า
ยัง
อาหารลำแต๊ๆอร่อย ก็บรรยากาศดี แล้วก็เนี่ยมีเขื่อนอย่างเงี้ย น้ำใช้ฟรีตลอดปี
พี่โชคอ่ะ
ฮะ
กล้องโทรกล้องพี่โชคทำให้หนูอ้วน
ปกติเหมือนเดิม
ไม่ใช่อ่ะ
สัมภาษณ์หน่อยมีใครเคยเจอผีป่ะ จะได้ดึงเข้ามาเล่า
<laughs> ไม่เอา
<laughs> เคยเจอผีไหมครับผมช่อง TikTok เล่าเรื่องผี จะขอสัมภาษณ์หน่อย <laughs> เคยเจอผีไหมครับ
ไม่มี
<laughs> คนแถวนี้เลยใช่ไหม ครับผม ไปเดี๋ยวจะพาไปดูพับพาก่อนจะจบไลฟ์นี้ เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ไม่หนาวเลยตอนนี้หัวแตก
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูพับพา ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินี พระองค์ท่านเคยมาดูตั้งแต่ยังไม่มีเขื่อนเลยนะ คนแถวเนี้ยก็นับถือรัชกาลที่ 9 เป็นพ่อเลยนะ ที่ทำให้มีความชุ่มฉ่ำเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ เขาก็ สามารถแบบทำนาทำไร่ได้ทั้งปี แล้วก็ผมก็เพิ่งมาซื้อตรงเนี้ยที่ที่ผมอยู่บ้านไม่ไกลจากเนี้ย5 กิโลเนี่ย
นั่นไงพี่โชคทุ่งนา
ฮะ
ถ่ายทุ่งนาดิ
ได้ ไหนทุ่งนาอยู่ไหน
ดูไง
อ๋อ ได้ซื้อมา12 ปี13 ปีได้แต่เพิ่งมาอยู่ได้เข้าปีที่3
โอ้สวยมากเลยค่ะ
นู่นน่ะ นู่นเนี่ยทุ่งนาเห็นไหม
สวยค่ะ
แถวนี้นาไร่นาเยอะนะ
มองไกลๆเป็นทิวทัศน์สวยเลย
ใช่ใช่แล้วที่ชอบคือภูเขาอ่ะ ซ้อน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 ไปตรงนู้นคือวัดบ้านเด่นนะไกลๆทางนู้นน่ะวัดบ้านเด่น
และไอ้ฝั่งนู้นฝั่งภูเขาไฟจังหวัดอะไร
หา
แม่สอดปะ
น่าจะ
ถ้าแม่สอดเชียงราย แล้วก็
นาเยอะเท่ากับชัยนาทป่ะคุณโชค
อืมไม่แน่ใจน่าจะน้อยกว่านะจะเป็นสวนผลไม้ซะมากกว่า บ้านผมก็อยู่ประมาณตรงเนี้ยตรงเนี้ย
แล้วข้างล่างต้นอะไรพี่โชค
<laughs> ฮะ ต้นอะไรล่ะครับไม่รู้นะครับพี่โชคไม่ใช่คนรู้เรื่องต้นไม้เลย อ่ะไปนี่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 ตรงนี้คือพับพานะ ก็ถ้าใครมาเที่ยวตรงนี้ประมาณช่วง8 โมงเช้าถึงประมาณ 3-4 โมงเย็นเขาจะมีขายน้ำดื่ม ขายอาหาร นะครับแล้วก็ อร่อยมีลูกชิ้นมีเนี่ยมีน้ำดื่มเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ประมาณนี้จะมีคุณป้าท่านหนึ่งขายอยู่เคยมานั่งกินอยู่อร่อย น้ำจิ้มรสเด็ด ในนี้คือพับพา เดี๋ยวพาเข้าไปดูอีกนิดหนึ่ง นี่ ตรงนี้คือจุดที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระสมเด็จพระราชินีนาถแล้วก็ พระองค์พาและอีกหลายพระองค์ก็เคยเสด็จมานะ พระพาเนี่ยพระองค์ท่านก็จะมานั่งรับประทานอาหารอะไรในเนี้ยนะในเนี้ย ให้ดูการก่อสร้างนะ จะเป็นอะไรที่ ทำแบบ ง่ายๆ แต่ก็ออกแบบสวยดี
หลังคาเป็นกระเบื้องเหรอ
เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง เป็นเมทัลชีตครับ
น่าจะกระเบื้อง
ไม่ใช่เมทัลชีต
เมทัลชีตเหรอ
นี่ ตรงตีทักทาย FC เล่าเรื่องผีหน่อย หันมาคุยนิดนึงเป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่นี่ครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ
ครับผม
เล่าเรื่องผีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ
อืม
เขื่อนแม่งัด
สมบูรณ์ชน
สมบูรณ์ชน นี่เขาบอกว่าถ้ามากางเต็นท์ต้องไปอุทยาน ที่นี่เขาไม่ให้กาง
อุทยานหมายถึงตรงไหนครับคุณลุง ฟากนู้นนะฟากนู้น
ตรงที่เลี้ยวขวาเข้าไปกัน
อ๋อ แล้วตอนเย็นๆอะไรนี่เสียค่าตังเข้าไหมตรงนู้น
เข้าครับเพราะเสียตลอดครับ
เสียทั้งวันเลยใช่ไหมทั้งคืนเลยใช่ไหม
ครับถ้าเข้าไปก็เสียอยู่แล้ว
ครับ
ที่นี่มาหมดเสียเพราะ
เขาคิดเป็นคนหรืออะไรที่นู่น
ที่เป็นคนครับคิดเป็นหัวแล้วค่ารถต่างหาก
หัวละ20
คุณลุงครับผมทำรายการอยู่ออกสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
โอ้โหสัมภาษณ์ได้ครับ
เคยเจอผีไหมครับ
โอ้ผีนี่มีครับที่นี่มี
อ่ะที่นี่ก็มีอ่ะ
นี่ดิ
เราเล่าให้ฟังหน่อยขอเสียงก็ได้ลุง
รู้อยู่แล้ว
ขอออกนิดหนึ่งนะออกนิดหนึ่งนะสวัสดีครับคุณลุงชื่ออะไรครับผม
ชื่ออุทิศจันแก้วครับ
อุทิศจันแก้ว เคยเจอผีทำงานที่นี่มานานหรือยัง
ผมมาบรรจุนี่ปี29
29
ครับ
ตีไป30 30 ปีได้
35
35 36 ปี แล้วเคยเจอผีเจอวิญญาณอะไรยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ปี
เพราะผมมาอยู่ก่อนเนี่ยโอ้แถวนี้มันมีทุกที่ครับเพราะว่าที่ออฟฟิศสนามมันก็มี
ครับผม
ถ้าคนที่ว่าความกลัวผีมันต้องมาเป็นยามอยู่ที่นี่แหละครับ
อ๋อ เจอยังไงครับผม
คุณลุงก็
เนี่ยเดินเลยนะปูนพระพาเนี่ยผมนอนน้องผมมาอยู่ด้วยเนี่ยน้องผมเป็นยามไม่มานอนเลยที่นี่
ครับ
ไม่ค่ะ
เจอช่วยอธิบายสิ่งที่เห็นหน่อยได้ไหมเห็นกับตาเลยใช่ไหม
เห็นครับแต่ได้ยิน
ได้ยินเสียงเดิน
ได้ยินแต่เสียงเดิน
อ๋อ
ใส่รองเท้าเดินเลยบนพระพาเนี่ย
อ๋อและที่มีคนที่เขาเห็นเลยมีไหมเขามาเล่าให้ฟังมีไหม
แต่คนอื่นอาจจะเห็นแต่ผมไม่เห็นแต่ได้ยิน
จะเป็นบนเนี่ยนะพับพาเนี่ยเลยนะ
ครับ
ได้ยินเสียงกัน
ได้ยินกันตลอดเลย
โอ้เมื่อก่อนมาคนที่กลัวผีไม่ต้องมาที่นี่
<laughs> แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
อ๋อแต่เมื่อก่อนเฮียนอยู่
ก่อนเฮียนครับ
โอ้
ก่อนเฮียนแต่มีไม่มีไม่รู้ว่าผมอันแบบอยู่กับเขาอ่ะ
ครับผม
38 ปี
แล้วถามหน่อยในเขื่อนนี้เคยมันพูดได้เนอะไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
หลายๆเขื่อนออกข่าวมีคนเล่นเจ็ตสกีอะไรต่ออะไรก็จมน้ำตายมีไหม
มีครับ
ก็มีเป็นปกติ
ปกติ
มีทุกเขื่อนนะเนาะ
ครับมีทุกเขื่อนแต่ข้างใน
ข้างในจะมีเรือนแพอยู่
โดยมากจะตายข้างใน
ตายข้างใน
ข้างในข้างนอกไม่มาตายเพราะว่า
แบบเล่นน้ำเล่นน้ำแล้วก็จม
ครับ
โอ้
จะเป็นเรือนแพ
แล้วคนมาพักเจอผีมีเล่าไหม
ผมก็บอกโดยมากผมจะบะใกล้อู้เรื่องนี้นะฮะ
ครับ
เรื่องผีมันคล้ายอย่างเลื่อนปรุงกันไปละมันแต่เรามาหันนั่นได้ แต่ก็อยู่กับเราทุกที่ฮะ
ครับผมก็ถ้าเกิดไม่อยากจะมาเอาชีวิตมาทิ้งก็อะไรร่มชูชีพ
ครับ
ติดตัวไว้
นั่นแต่ว่าจะเป็นของอุทยานเขาจะแนะนำเอง
ไอ้ที่โดยมากเสียเพราะว่าไม่ใส่แล้วก็เมา
เมา
โดยมากจะตายเพราะเมาซะเยอะนะ
ครับ
เมาปุ๊บขาดสติแล้ว อู้กำเมืองชวนคนมาเที่ยวหน่อยครับคุณลุง
อ๋ออุทยานก็ให้ฟรีแล้ว
โอ้โห อู้บะข้องครับอู้ก็เป็นนะ
เอาคุณลุงไม่ใช่คนที่นี่
โอ้ผมไม่ใช่คนที่นี่
คนจังหวัดไหนครับ
แม่ฮ่องสอนครับ
แม่ฮ่องสอนอู้กำเมืองไหม
อู้กำเมืองแต่ผม มาคุยเอ็มบักไก่จ้างนะฮะ
อ๋อพูดไม่ค่อยเก่ง
ก็เหมือนเก่ง
อ๋อขอบคุณคุณลุงมากเลยครับคุณลุงอุทิศใช่ไหมครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ใครมาเที่ยวก็เจอแก
แล้วเปิ้ลเป็นไงครับเปิ้ล <laughs> เปิ้ล มาที่นี่กี่ครั้งแล้วเจ้า <laughs> เจ้าดีกับผู้หญิงพูด <laughs> ล้านครั้งเลยโอ้เยอะขนาดนั้นเลย
1 ล้านครั้ง หนึ่งครั้ง
แล้วตอนนี้มาจะอั้นจะอี้เนี่ย <laughs> จะทำอะไร
นี่ชลบุรีค่ะ
บ้าน
<laughs> ผมก็พูดไม่เป็นหรอก
พักกลางหงนี่
มีเขาอยู่
อ๋ออยู่กลางหง
สวยสวยงามสวยงาม
พูดให้ตลอดเลยคุณโชค
<laughs> ผมพูดมั่ว
แล้วตลอด
ผมพูดไม่เป็นผมคนนครปฐม
อืม
<laughs>
ช่วงนี้มาพักอยู่กลางหงครับ
ผมย้ายมาอยู่กลางหงใต้ครับผม
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวกลับกล้องหน่อย
นี่อากาศมันก็ดีครับแถวภาคเหนือนะ
อ่ะ น้องแยมมีอะไรจะอู้
พูดไม่เป็นอ่ะ
อู้บ่อจาง
อู้ไหม
อู้บจาง
<laughs> พูดไม่เป็น
อู้บจาง
เอาเป็นว่าภาษาเหนือวันละคำก่อนจบรายการคุณลุงครับช่วยสอนภาษาเหนือหน่อยครับผม
กินข้าวภาษาเหนือพูดว่าไง
กินข้าว
กินข้าวกิน
กินกิน
กินข้าว
กินข้าว
อืม
กินข่าว
กินข้าว
กินข่าว
อันนี้ข้าวแรงใช่ไหม
ข้าวแรง
มันจะมีตอนเช้านี่ข้าวอะไรครับ
ซาวบาทเนี่ย
ข้าวเจ้า 20 บาท
ข้าวเจ้า
ลุง
20
ลุงซาวบาทภาษาเหนือกับภาษาอีสานก็คืออันเดียวกันใช่ไหมซาว
ตอน
บอกไอ้สารไปทำยังก็ครับเขาว่างเนี่ย20 บาทก็คือ20 บาทนะฮะ
อืมอืม
ทางอีสานก็ซาวบาทก็20 บาท
กะ
เหมือนกัน
โอ้ผมก็บอกโอ้เลยครับ
<laughs>
หนูมาซาวบาท หนูก็ยังซาวบาทมันอันเดียวกันหรือเปล่า
20 บาทกับ20 บาท
เออนั่นแหละ
อืม อ่ะก็ ข้าวเช้าคือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ข้าวตอน
แล้วถ้าเกิดว่า
ถ้าตอนเที่ยง
ข้าวกลางวัน
กลางวันข้าวเที่ยง
นี่บนดอยบน
ข้าวเที่ยง
อืม
นี่เพิ่งถามคุณลุงนะเนี่ยบนดอยเขามีปลูกข้าวไร่ด้วย
ข้าวเย็น
ข้าวแรง
ข้าวแรง
อ่าพี่โชค
ข้าวตอนกลางคืนกลางคืนครับค่ำมืดๆก็ข้าวแรงไปจนถึงก่อนเช้า
ข้าวตอนข้าวแรงอะครับกลางค่ำเนี่ย ครับข้าวแรง
พี่โชคคุณลุงบอกว่ามีเขาปลูกข้าวบนดอยด้วยเขาเรียกข้าวไร่
อืมฮะ อ๋อมีเหรอครับ
มีครับข้าวไหล
เออ
ข้าวไร่
โดยมากชาวเขาจะปลูกข้าวไหล
เอองงเลยก็ไปดู
อ๋อปลูกข้าวไร่
ครับ
แล้วที่เราเห็นบนดอยเนี่ย
นี่มันมีข้าวไร่ครับนี่ที่นี่มาปลูก
มีคนอยู่ไหมบนเขา
บะมีครับเพราะว่าที่นี่มันมีคนอยู่ เพราะมันสูงมันมีน้ำใช้อืม
เดี๋ยว
อ๋อ
สูง
อ๋อบนเขาเนี่ยบนเขาเนี่ย
ไม่มีน้ำใช้
บะมีครับ
คุณลุงอุทิศบอกว่าไม่มีคนอยู่นะเพราะว่ามันสูงไม่มีน้ำใช้เราเห็นอย่างเงี้ยตอนนั่งดูเนี่ยเหมือนใกล้ๆนะครับ
สูงไป
อุปใกล้แล้วครับ
อันนั้นถ้าเดินไปเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ
โอ้ หลายกิโลอยู่ครับ ไปครึ่งวันอะ
ครึ่งวัน ใช่ใช่ใช่ภูเขามันจะดูเหมือนเล็กเหมือนใกล้ และข้างบนเนี่ยสูงสูงมากไหม
สูงครับ
ประมาณตึกกี่ชั้นครับ
โอ้บ่ต้องว่าตึกกี่ชั้นนะครับขึ้นกะครึ่งวันนะ
ถ้าเดินครึ่งวัน
ครับ ขึ้นไปถึงยอดเนาะ
คุณลุงนี่ถ้ามันสูงมากก็ชาวเขาก็จะไม่อยู่ใช่ไหมมันไม่
มันช่วงนี้มันแบบมีน้ำที่นี่มันมีชาวเขาครับโดยมากจะเป็นแม่ฮ่องสอนปลาย อ๋อ ชาวเขาจะอยู่บนดอย อันนี้มันมีครับมันมีชาวเขา นี่จะเป็นคนเมืองคนอันนี้ครับ
ครับผม อ่ะสงสัยคำอะไรภาษาเหนือ
ไม่สงสัยละ
สวยงาม
ก็
เดี๋ยววันไหนหน้าหนาวก็มันจะมาพักผ่อน
เดี๋ยวจะจบภารกิจพาเที่ยวเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน โดยผมริโชค เล่าเรื่องผีวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณลุงอุทิศ ขอบคุณมากเลยครับผม ที่มาร่วมเล่าในรายการนะครับ <laughs> มีคนดูอยู่ โอ้100 กว่าคนแล้วแหมไม่อยากจะจบเลย100 กว่าคนผมพามาวันนี้เล่าเรื่องผีภาคพิเศษ อยู่ที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับผมใกล้บ้านผม 5 กิโลอ่ะไปดูตรงนี้
หลังก่อนเออสวยมากตอนนี้กำลังงามเลย
ก็ ตอนนี้นะ ก่อนจะจบรายการเอามีใครอยากจะคุยอะไรถามได้เลยถามได้เลย ใครอยากมาอยู่แถวนี้ทักหลังไมค์ได้เดี๋ยว แนะนำที่สวยๆให้นี่อ่ะเดี๋ยวผมสลับกล้องแล้วกันอ่ะดู ผมอยู่บนพับพานะที่
สวยมากเลย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 แล้วก็อีกหลายพระองค์ พระองค์พาและอีกหลายพระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่นะครับผมนะอันนี้คือหมู่บ้านของคนนะนี่ตรงนี้ทางน้ำล้นทางน้ำล้นนะหมู่บ้านช่อแลอยู่ข้างล่างเนี่ยนะประมาณช่วงเนี้ยช่อแลหมู่บ้านช่อแลส่วนหมู่บ้านกลางหงใต้ก็จะไปทางนู้นนะบ้านผมจะอยู่ประมาณทางหลังต้นไม้เนี่ยก็เก็บภาพบรรยากาศความน่าประทับใจไว้ในความทรงจำนะครับผมว่างๆมีโอกาส ผมริโชค ช่องเล่าเรื่องผีก็จะพามาเที่ยวชม เดี๋ยวไปเที่ยวไหนอีกในอนาคต แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ เอาไว้จะเปิดไลฟ์ให้ดูนะถ้าไปเที่ยวนะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเช้าเลย อย่าลืมนะ ใครว่างเข้ามาดูได้ จะไปถวายพระ 9 องค์ ถ้าจำไม่ผิดหรือ 10 องค์ไม่แน่ใจกับพระไตรจีวรนะ ที่วัดอรัญญวิเวกหลวงพ่อเปลี่ยน แต่หลวงพ่อเปลี่ยนท่านก็มรณภาพและละสังขารไปแล้ว เป็นวัดที่เบิร์ดธงชัยเคย มาจำวัดอยู่นะครับผม แล้วก็เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ บวชที่กรุงเทพฯ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มาจำวัดที่วัดอรัญญวิเวก เป็นเวลาไม่แน่ใจว่า 1 เดือนหรือกี่เดือนนะ อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ 103 ยูส เดี๋ยวไปเที่ยวไหนอีก เดี๋ยวจะพาเปิดไลฟ์ให้ดู แล้วก็จะบอกว่าคืนนี้เจอกันช่องเล่าเรื่องผีเหมือนเดิม มีเรื่องสนุกๆ ให้ได้รับดูรับชมกัน แล้วก็เมื่อวานนี้ใครพลาดดูนะ ก็ไปดูติดตามได้ในช่องเล่าเรื่องผีริโชคในแอปแดงบ้านแดง YouTube นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ย คุณโออ่ะเป็นอาสาสมัคร อาสามูลนิธิกู้ภัยเก็บศพ เปิดให้ดูในรถตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เจอวิญญาณหน้าสลอนเลยอยู่ตรงกระจก แล้วก็พอช่วงหนึ่งที่ผมพา FC แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็วิญญาณที่ตรงกระจกอะ หน้าเขาอะ จากสมมุติว่าหน้าเขาเอียงอย่างนี้ พอแผ่บุญปุ๊บ หน้าเขาตั้งตรง หัวตั้งตรง ก็ไม่ได้อุปทาน เห็นกันทุกคนนะ แล้วก็บันทึกไลฟ์อัดหน้าจอติดด้วย ไปรับชมได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน ก่อนไปก็บอกทุกคนให้ช่วยกันตั้งจิตอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้อธิสมานกายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขื่อน ณ ที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลหน่อยนะครับผม แล้วก็สรรพจิตวิญญาณทั้งหลายให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็มีบุญเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ขอบารมีเจ้าเขื่อนที่แม่งัดสมบูรณ์ชล ปกปักคุ้มครองรักษาทุกๆ คน FC ทุกท่าน ให้อยู่ปลอดภัย มีความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ คืนนี้เล่าครับผมเล่า เดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับไปธุระต่อแล้ว วันนี้ภาคพิเศษเล่าเรื่องผีตอนพาเที่ยวชมเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล หรืออุทยานแห่งชาติศรีล้านนา ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม